นี่เลย คนละคู่คนละคู่คู่
นอนเลยเหรอนอนอย่างนี้แหละเออนอนแบ่งแบ่งกันนอนแบ่งแบ่งกันนอน
ไอ้ห่า
หืมเหม็นมากเลยเชียว
เฮ้ย มึงไม่ระวังตัวเลย
ทำไม
ปลอดภัยไปก่อน
ทำไม
จะบ้าหรือไง
อ๋อคนมันต้องอ๋อไอ้นี่รอบคอบไว้ใส่ถุงก่อนด้วย
โอ้โห
ไอ้ชั่ว
นี่ใจคอมึงจะเอาหัวยัดเลยเหรอ
อะไร
มันไม่ได้ไซส์เลย โหเนี่ยมึงเอาถุงมาเนี่ยมันใหญ่กว่าหัว
แค่นี้เหรอ
นอนนอนนะพี่
ไปตรงนี้ดีกว่าไปนู้นไปไปน้อง
และฉากนี้พบกับพระเอกมหาเสน่ห์เบิร์ดเดย์ศรทอง รับบทเป็นองค์พระมหากษัตริย์ชเวลอง สับเปลี่ยนกับพระเอกเสียงเพชรลานหอมหวนครับ
องค์ชะเว ลอง ตัว ที่สอง เบิร์ดเดย์ศรทอง วัน ทาขอกราบคุณนายคุณนา ทุกท่านที่มา รออยู่ อยากเจอ เหลือเกินเดินย่องกลิบ แสงไฟ ลีลิบ สลัว มาถึงห้อง น้องทูลหัวใจสั่นระรวงอยากรู้ ตอนนี้ข้าชเวลอง เดินมาถึงหน้าห้องของสุมามาแล้ว อยากเจอเหลือเกินเข้าไปเลยก็แล้วกัน เฮ้ย เหยียบอะไรวะเนี่ย ตายแล้ว สงสัย จะมีอะไรมาขวางและตอนนี้ก็ปิดไฟหมดแล้วด้วยมองไม่เห็น เข้าไปเลยก็แล้วกัน เฮ้ย ชัดเลยมันต้องมีอะไรสักอย่าง
ใหญ่วะ น้อง ไม่มีอะไร
มาถึงห้อง ต้องสังหรณ์ ไม่ได้ใส่กลอนห้องหับ จิตใจ กระสายกระสับ น้องคงจะหลับ พักอยู่ ถือวิสาสะ เข้าไปเลยก็แล้วกัน สุมาบาน ไอ้บางราย เห็นภาพได้พล ดังโดนฟ้าผ่าโถ มังรายนั้นมา กันลอน มานอนห่มนวม รวมที่นอน รวมมุ้งรวมหมอนรวมหมู่ พระเอกเบิร์ดเดย์ที่ว่าแน่ๆแต่ก็ต้อง มาแพ้ คนเท่า น้ำตาร่วง ปวดร้าว ไม่ได้แก้มขาวมาเป็นคู่ รักนางเอกลิเก เบิร์ดเดย์นะต้องอกหักเดี๋ยวจะหัน ไปรัก คนดู
เขามีอะไรกันวะ ไอ้มังร้าย
เฮ้ย
ลงท่าน
ตายได้แล้ว
เฮ้ยเจ้ามาเจ้ามา
ยัง
เฮ้ยตื่นกำนันชิงตื่น
เฮ้ย
เสียงดังทำเหี้ยอะไรกูจะนอน
เฮ้ยอีเกลเจ้า
เบิร์ดเดย์รับรางวัลครับ
เมื่อกี้พูดอะไรเนี่ยฮะเมื่อกี้ด่าใคร
เออเอาค่ะ
กลับขอบคุณ
ที่นอนอยู่ข้างหน้าแท้ๆไม่ดูท่าทางเลย ง่วงจากไหนเนี่ย
กลับขอบคุณมากนะครับที่มีความใจกับพวกเรานะครับ วันนี้เครื่องปั่นดังดีนะ
อะไร
เครื่องปั่นดังดีวันนี้กูชอบจัง ไอ้เฮ้ยเครื่องเสียงไม่ดังเครื่องปั่นดังซะไงวะ
อย่าทักเดี๋ยวน้ำมันหมด ขอบคุณนะครับรางวัลที่มอบให้กับพระเอกเบิร์ดเดย์ศรทองนะครับ
ครับผม
วันพรุ่งนี้พบกันที่ ผักไห่นะครับศาลพ่อแก่
สีไพรใช่ไหม พ่อปู่
น่าจะใช่
ใช่ใช่
ครับ
จังหวัดนี่รับงานเองจริงมั้ย
อยุธยา
ใช่
อยุธยานะครับ
ถ้ายืนดีกว่า
ใช่ศาลพ่อแก่สีไพร
คุยกับใครพี่คุยกับใครนะ
อยู่ แล้วก็วันที่สิบเอ็ดนะครับกลับมาแสดงที่นี่นะครับอีกหนึ่งคืนนะครับ
ครับผม
ส่วนวันที่สิบสองก็พบกันที่ หัวเวียงนะครับวัด อะไรสักอย่างนะฮะ
ช่างมาเถอะพี่เดี๋ยว
ไม่ต้องประกาศก็ได้
เอาไว้ลงเฟซ
เลย
จะคุยไงว่ามีงานไง
คณะนพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจดีกว่า
ใช่ใช่ครับไปที่แฟนเพจครับผม
โอเค
ครับครับครับ
จะได้ไม่ต้องพูดปิดไมค์ด้วย
เบิร์ดเดย์
เบิร์ดเดย์เบิร์ดเดย์ไหนล่ะ
เบิร์ดเดย์รับด้านขวานะครับ
ครับ
ขอเชิญลูกกอล์ฟด้านซ้ายฮะ
ครับผม รับตังค์เหรอครับ
ครับ
อ้าวอะไรครับเนี่ย
เสียงเจ้าเสียงเจ้า
เสียงเจ้ามาเหรอสุมาบานเจ้ามาเหรอแล้วเขาจับได้หรือเปล่าแล้วทำไมไม่ดูดูน้องให้ดีแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ต๊อกไอ้ที่ผายมาเป็นแมน
ตายแล้ว เจ้าไม่รู้ใช่ไหมเจ้าไม่รู้ใช่ไหม
ถวายพระพรพระเจ้าค่ะหม่อมฉันเออมาล่าช้ามัวแต่ดูแลความ
มาเป็นแมนจูเลย
ความภายในพระเจ้าค่ะ
ความเรียบร้อยภายใน
ตัวอะไรนะ มาทำไมไม่บอกเพคะ
ดูแลความเรียบร้อยภายในอยู่พระเจ้าค่ะ
มึงมัวแต่ดูแลภายในไม่ดูแลตัวเองเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เหรอ
มึงดูแลตัวมึง
มึงอะ
สองผัวเมียก่อนไป
เอายังไงกัน
ใส่ชุดอะไรเนี่ย
ไอ้เจ้า เจ้ารู้หมดเลย
เอาชุดมาทำไมแล้ว
ก็มึงเอาชุดกูมาใส่เอาเอา
ขอไป
มาเป็นแมนจูเลยทีนี้
ไอ้บางราย
พะยะค่ะ
มึงรู้ ว่ากฎกูมีไว้เยี่ยงไร แต่มึงก็ฝ่าฝืนกฎ วันพรุ่งนี้สามโมงเช้า พวกมึงทุกคน ขึ้นเฝ้ากูหน้าท้องพระโรง หากแม้ไอ้ยีคนใด ช้าแม้นานแม้แต่นาทีเดียว กูจะตัดหัวมันทิ้งซะ
ส่งเสด็จพระองค์ท่าน
ฝ่าบาท
เอาเว้ย
มามา
ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด
สุมามาน เรื่องนี้ข้ามังลายเป็นผู้ก่อ ก็ขอแก้เอง ความผิดทุกอย่างข้าขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียว พบกันที่ท้องพระโรง
ไว้พบกัน
ไปกันเถอะสุมามา
ไปมังลาย